สวัสดีครับ สวัสดีตอน เที่ยงเที่ยง ยังบ่เข็ดแต่เมื่อคืนนี่ครับ แดงเหยียบปู เมื่อคืนนี่กิเลส เมื่อนี่สัตว์เหยียบปูอีกแล้ว โอ้ตายตาย หมายเวิงนาบ้านโนนอุดม เมื่อคืนนี้ไป ภูผาม่าน มื้อนี้มาโนนอุดมแล้วครับ บ้านทุ่งลาเวนเดอร์ แดดเที่ยงเที่ยงครับ อู้ได้บุดวงอาทิตย์เพิ่นก็ได้ อู้ แสบตาครับ ครับพานแดงเพิ่นก็ใส่เบ็ดอยู่ครับมื้อนี้มันเป็นลูกมือให้พานแดง เอาอะไร เมียหายแล้ว หกอึ้งตึ้ง หกคักหกเนี่ย ใส่มาได้ประมาณสามสิบลังแล้วเลยนะครับ ที่ตายแดดแล้ว เบิ่งเลยครับพานแดงเมื่อนี้ใส่เงียบปู เอาไม่ใส่ตอนนี้ เป็นลูกมือให้ครับ ให้เพื่อนผมจับของให้เพื่อน เพื่อนก็ ใส่เอาใส่เอาแล้วครับเมื่อนี้เป็นลูกมือเพื่อนดอก ตกแรงมาสิเปลี่ยนเป็นเงี้ยหัวขึ้น ตอนนี้ก็ สิตายแล้วนะ คนนะ แดดก็แดด นอนอยู่ห้องแอร์ก็บ่ อยากนอน ครับนี่วิธีการปักเหยื่อปูนะครับในมือเวียน แดดเปรี้ยงๆ ฟังพี่เด้ โอ้ใส่ทั้งสองฝั่งเลยครับ ทีหน้า สี่เซตอยู่ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่ง นั่นว่าพานแดง หน้าเด่นต้องต้องแดง เอาละ เอาเนี่ยหยิบเอา เอาตัวนี้ตัวสปอร์ตีนรถ เบิ่งทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ ที่อำเภอชุมแพนะครับ ทุ่งลาเวนเดอร์พานแดง ปูนครับอู้รถจอดอยู่ไกลครับ เดี๋ยวเห็นรถนี่อยู่วังโลหนึ่งพุ่นละ ลมก็เย็นดีหรอกครับแต่มันฮ้อนนี่ที่คนที่ตาย ดูน้ำมากิน ไป ใส่ไปเรื่อยๆให้สาสมแก้ใจเขาซะพานแดงเด็ดเด็ดโค่น มื้อนี้พานนวดนะครับขี้เป้า ขี้ตมอย่างเดียวครับมื้อนี้ ตมล้วนๆ เจ็บแล้ว ถือ ถือไหนถือโทษถือกล้องอยู่ นี่ครับเบิ่งนะครับ ฉายาเพิ่นดอกแดงเป็นโคตร นะครับ เบิ่งอีปูตัวซัมโปรตีนนี่ละ
ก็เยอะ
อยู่ดีๆบ่มัก มักลำบาก
ใจเย็นแล้วไม่ชอบ
ใส่ใส่ขวาเลยครับเนี่ย น้ำก็วังคืบนึงนี่แหละครับน้ำพอดีๆนี่ละ มันเป็นคุ้มหมองคุ้มครับหมองนี่แต่ระยะ รัศมีร้อยเมตรนี่ บ่มีน้ำนะครับป่ามาท่อนอยู่นี่แหละ อันท่านโนดบอกว่า ซ้ำ ใส่ในสั่งท่านว่าป่าร้อนเนี่ยท่าน จักสีแมนบ่แมน เฮียปู่ทำงานบ่บุเฮียปู่เพิ่น กลับมาเอามีดไหมเนี่ยไม่มีมือถือมีดนะเนี่ย
เอาละเอาละเอาละ
เอา เดี๋ยวทารุ่นกัน รอบแรงนะครับ ใส่ฉิมไปรอบแรงมายามเบิ่งแค่นึงแล้วก็รอบเศร้า มารุ่นมาติดตามกันครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ครับ
ครับโอ้ยแดดหนาเรียมมากๆเลยที่หมายที่หมายนอนรวมๆเหมือนเดิมนะครับทีมงานนักล่า
ก็ มาเจอกันครับกับ พี่ทูลนะครับ
ทีมงานนักล่า
ทีมงานนักล่านะครับทีมงาน ป้าดับ
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
ดูบรรยากาศนะครับคุณโอ
ที่หมาย้
ยไม้ ไม้เด็ด
ไม้เด็ด
เงี้ยยังครับมันเนี่ย
โอ้มีทุกมีทุกอย่างครับ
มีหวก
กิริด
กิลีด
เขียด
เขียดไส้เดือน เสียงสุดแนวเลยครับเนี่ย นี่พาพานใหญ่เพิ่นมาออกล่านะครับ
มากบไว้ไหนมากบสายแข็งไง
ตอน บากบใส่แข่งบ่ทันได้มา
เจ้
ใจบ่ถึงดอกบากบอ่ะ ใจบ่ใหญ่
อาจจะสับสองเท่าแล้วบ่
หาแต่ สาวสองเท่า ขาวๆ ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ เย็นนี้เจอกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เวลา ที่หกโมงแล้วนะครับ ทีมงานก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วครับ มีทุนนะครับ เกือบก็ออกไหม <laughs> ห่าวไรส่งก็ส่งไหม
มันมันมือนี่ครับมันมัน
ครับผม พี่ใหญ่เรามา ร่วมวงด้วยวันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันครับเหยื่อเหยื่อหวก เหยื่อปูใส่ไปแล้วเดี๋ยวเหยื่อหวกลุยต่อนะครับ เดี๋ยวสิบยามยังมาเลี้ยงเดี๋ยวตอนใส่สิบริถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวตอนยามพนนะครับที่ถ่ายคลิปให้อีกทีนึงนะครับผม
ไปมันมันมือนี่
เจอกันครับผม
ครับ มีถึงบ่แม่นนั่นนี่
ครับกับบรรยากาศตอนประมาณสองทุ่มนะครับ ใส่เบ็ดของก็เลี้ยว เลยมานั่งพักกันนะครับ เป็นไงครับเซียนใหญ่พี่ทุน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อน
ยังได้กี่หลังครับวันนี้
นี่ผมไม่ สี่สิบหลังแล้ว
ได้สี่สิบหลัง <laughs> เบิ่งเงียรถครับเตรียมมา กิริสองร้อยบาท ตั้งแต่กิริกับสองถุงพะเลีย เบ็ดเรือลายครับน้ำรถ แต่ก็พอใส่ได้อยู่ครับป่าสวบดีอยู่ มารอดูผลงานกันนะครับ กับพี่ใหญ่ของเรานะครับ ผู้นำทีมนะครับวันนี้ ไม่แน่ใจว่าพี่ใหญ่เราจะมานหรือไม่มานวันนี้ครับใช้สูตรเด็ดนะครับวันนี้ใช้สูตรเด็ด ใช้สูตรสี่หกศูนย์ศูนย์
มามากับภาษาไม่ต้องห่วงครับ
อ๋อ
ภาษาภาษาทั้งจังเขาก็เปลี่ยนชุดไว้เถอะเพราะลูกอีก
อ๋อเปลี่ยนไปอยู่ โอเคครับเดี๋ยวนั่งพักจากข้าวกัน
เปลี่ยนโซลาร์เซลล์สูงอย่างเดียวเนาะ
โอ้หันลูกพี่ไง
อืม มันมัน
หมานป่ะครับรอบแรก
มันมันเด้อที่หาลังอยู่
โอ้ ได้ครับได้จากตัว
เออ
ปลาดุก ปลาดุกสาม ปลาช่อนหนึ่งปลาหมอหนึ่ง ปลาปลากดหนึ่ง
ทำแต้มทำแต้ม
ทำแต้มแล้วนะครับพี่ใหญ่ของเรา สุดยอดเลยนะครับวันนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ สมคำล่ำลือจริงๆพานทูล <laughs> ถักเงียงก่อนสันว่าย่าน ครับ เบ็ด ห้าสิบหรือพี่ทุนใส่
อืม
ผมกับสี่ห้าสิบห้าลังนะครับใส่รวมกันเป็นร้อย
อยากอยาก แล้วคุณบ่อยากเห็นได้เว้ย
โอ้ยเมื่อยเนาะ
โอ้เอ้า
เป็นร้อยลังนี่แหละครับสองคน
คิดจังเลยคุณ
จางเมื่อครับเบ็ด โอเคครับรอบแรกผ่านไปนั่งพักผ่อนก่อนแล้วก็จะลุยกินข้าวกินปลา นี่นะครับอาหารแรงเขา พอได้
เนาะแบบ
เรียวแรงอยู่ครับกับลูกพี่ไงครับทีมงาน
แบบไปดู
ทีมงานปลาดับ ทูนปลาดับ <laughs> สมสื่อสมสื่อเกือบมาไม่อยู่ดอก <laughs> โอเคครับผม
ไปเอาก่อน
นี่รอบสองนะครับ จากรอบแรกมัน ปลาลูก สามตัวปลาคอสองตัวปลาเค็ง มารอบนี้ก็ ครับ ปลาคอ อยู่ในนาเขาครับ ตัวจะงามนะครับนี่ ตัวพอดี ปลดปลาก่อนนะครับ ถือว่าปลา อยู่ละแวกนี้ก็กินดีอยู่นะครับ รอบใดก็ไม่เคยพลาดนะครับ ก็มีแถวนี้นะครับมีมีปลานะครับ ก็พอได้กินได้อยากครับผม ไปลุ้นกันหลังต่อไปครับ อย่ามาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ มาอีกแล้วครับ ตัวที่สามของรอบนี้นะครับ ปลาข้อน้อย วนแซ่บๆนี่นะครับ อืมถือว่าโอเคนะครับมือนี้ครับ นะครับ ไปยามไปเรื่อยๆครับ หาได้เพิ่มเติมครับผม เบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นโกงแล้ว เออโอ้ หนักวะ นะ ป่ายังวะ ปาดปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ฮึบฮึบโอ้ย อักนี่เออ ใส่โลมาแล้วครับ ใส่โลมาแล้วครับพี่ทุนครับ ทีมงานนรกมาแล้วใส่โลมาแล้ว ครับ จัดใส่โลครับ มื้อนี้จัดใส่โยอีกแล้ว โอ้ ธรรมดาเลยครับตัวนี้ สามแท่ที่บหุ่มนะครับบหุ่มหรอกวะนี่นี่ครับเดี๋ยวนั้น นิ้วหนึ่ง ครับ กับเบ็ด ฉลามดำเบอร์สิบห้านะครับที่ใส่อยู่ตรงนี้ครับ มันมาเยอะครับผม เก็บปลาก่อนครับ ครับเบิ้งดวงเบ็ดครับ เกียบเอาบอยู่ครับเบ็ดง่างเลยครับ ขันมาซ่าก็นี้นี่คือสิ เรียบร้อยนะครับเนี่ย เบ็ดเบอร์สิบห้างางเลย เกือบบ่ได้ครับ ปลาตัวละโลนี่ง้างนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับใส่แล้วก็ยามต่อไปครับ มันๆครับผม รอบสองนะครับ ยามเบ็ดมาแล้วนี่รอบแรก
โอ้โห
โอ้โห ลูกพี่ก็ได้ตัวเนี่ย
เอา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 
ลูกพี่ก็ได้ตัวใหญ่ป่ะครับ
เฮ้
เอานี่ไว้นี่ไว้ก่อนฮะ
ย
ฮะ
ฮะ
ต้มนี่ไหม
ต้มแต่เอาต้มก็
ว้าเอาตัวน้อยแข็งต้อง
บ่ต้มตัวใหญ่
แล้วแต่เอาปลาดุกนี่สิ
บ่ค่อยๆอย่างเดียวเลยนี่ครับ
โอ
พี่บิ๊กครับอือหื
้
อ ลูกพี่ใหญ่ของเราเอ้ ไม่ธรรมดา
ถึกล้างได้นะลูกพี่เงี้ยเจ้
อืมลังหมูบละ
เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามเฉียดให้ลู่ลึกโอ้ปลากด จะมีไหม เดี๋ยวผมยิงมารอบนี้ผมยิงไปแล้ว
ไม่ธรรมดาครับนี่รอบสอง
มันมา โอ้ปลาดุกหลายเนาะปีนี้ไหม
จะบักอัก
วะน่ะ
ไม่ได้หักเงี้ยเลย
เออ
ผมละ
ลูกนะ
โอ้ ประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
สองโลเห็นจะได้
อ่าท่านกบ ฮะ
สองโลเห็นจะได้
เกินนะครับจะช่อตัวปลาช่อนก็เกินแล้วเนี่ยปลาช่อนตัวนึงก็โลนึงแล้ว
เกินเนาะ เออปลาช่อนตัวเดียวก็โลแล้ว
ครับเมื่อนี้รวมทีมนะครับ
บ่าวกบก็มาแล้วครับ
บ่าวกบ
บ่าวกบทีมสายแข็ง
ปลาทูน ทีมทีมปลาดับ
โอ้กิโลเลย มันเกิดโล
นี่ครับ
ใช่ดีพวกนั้น
วันนี้อาจจะมีรอบต่อไปนะครับปลากินดี วันสั้นขันบอสมีรอบต่อไปก็เศร้าที่เดียวนะครับผมนี่ก็เที่ยงขึ้นแล้วนะครับ
เที่ยงคืนเลย
โอเคครับ
ต้มปลานะ ไหนดูสิ
ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนนะครับ หลังจาก ยามเบ็ดรอบสองมาก็ต้มปลาครับ
เชฟ
อลังการงานสร้างนะครับ
เมืองเชฟวะเชฟนะ
เชฟ เชฟ
เชฟบ่าวกบทีม
อสกบนะครับ
บ่าวกบทีมสายแข็ง
เบากบอสกบเบากบทีมสายแข็งนะครับ มาตรฐานดีๆนะครับ อลังการนะครับเดี๋ยวก็ นำแล้วครับนำแล้วก็ได้พักผ่อนกันครับผม
เป็นเข้าไปเนี่ย
ครับ
ผัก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 
ตกปลากันแล้วนะครับ
ผักจากสวนนะ ผักจากสวนเด้อนี่
วันนี้มากับทีมงานนะครับมีพี่ใหญ่พี่รองและน้องเล็กนะครับ ตรวจสอบกันแล้ว
อันนี้เป็นยังมันนี่เรียกอยู่
มึงปลากดนะครับนี่ เดี๋ยวปลากดเลยฮะ ปรากฏว่ามีสามตัวเดี๋ยวนะ อยู่ในบุญข้างล่างคุณ อย่ามันเละ
ถึงว่าเราจะอยู่ทุ่งนาใกล้ขนาดไหน
นี่ครับปรากฏ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
สุดยอดนะครับครับเชิญครับ
นี่นี่ได้ปกคอ
เชิญเชิญเชิญครับทุกคนครับ กินแล้วก็สินอนแล้วก็มื้อเช้ายามเบ็ดไหมนะครับ
ก็ว่ากัน
ค่อยว่ากันมื้อเช้าครับผม ครับ ครับตอนนี้ก็
โค้งไปกินนะ
ทีมงานก็
นะ
เก็บเบ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
สุดปลายด้วยนี่ อู้หมดสุด
ครับ อ่าครับป๋าพี่ทุน
โอ
พี่ใหญ่ของเราค้รับสรุปผลงานหน่อย
อีลี่เลยครับปุ่น อีลี่เลยครับปุ่นละ
โอ้สรุปผลงานนะครับ
อีลี่เลยครับปุ่นละ
เอเลซินเอเลซิน
ตัวปลาดุกปลาคอ
ประมาณกี่กิโลครับ
โอ้สี่ห้าโลแล้วครับ
สี่ห้าโลได้นะครับ โถครับ
กบก็ได้พวกปลาดุกปลาคอ
มาทานมาทาน
โอ้ยานผู้ใหญ่บ้านยามอยู่นี่
<laughs> ผู้กองผู้หมวดผู้หมวดไว้ยังไม่บ้าน บ้านจะไม่ยำท่าน
เขียวมาอีกอยู่นี่
สุดยอดเลยครับ
บ่บ่มีปลา
ครับตอนนี้ก็เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับ เมืองไปอีกรอบหนึ่งครับโอ้ใหญ่ครับครับ เจ้าวังก็ได้ตัวหนึ่งปลาดุกในลายครับปลาดุก ปลาดุกลายกบก็ตัวหนึ่งครับ ปลาดุกได้ลายนะครับ เหยื่อหวกทำงานนะครับเหยื่อปูบอบอกิน บอพานนะครับเหยื่อปู ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่อง YouTube ผู้ยอ่อนเมโคนะครับ สายลุยนะครับ คลิปนี้ขอ พอไว้สำนีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผู้ยอ่อนเมโคสายลุยนะครับผม สวัสดีครับ